ต่อด้วยลอการิทึมนะครับ จริงๆผมควรจะขึ้นหน้าใหม่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นก็เลยเป็นติ่งอยู่ ข้อหนึ่งหน้านี้นะครับ ลอการิทึมเนี่ยทำตัวเป็นฟังก์ชันผกผันของ exponential นะฮะคือเป็น inverse ของ exponential แปลว่าอะไร แปลว่าถ้า เราส่งค่า x มายัง e กำลัง x นะครับ สมมุติเป็นฐานเป็น e แล้วกัน ถ้าเรา ทำย้อนกลับไปนะฮะ เราเอาค่าที่เคยถูกหา exponential มาให้ แล้วเราถามว่าเลขเนี้ยมันเกิดจาก e ยกกำลังอะไร นะครับ ไอ้คำถามนั่นแหละไอ้การถามว่าต้องยกกำลังด้วยเลขอะไรนั่นแหละ คือการถามว่า logarithm มีค่าเป็นเท่าไหร่ ครับ ทีนี้เวลาพูดว่าเราอยากรู้ว่าเลขยกกำลังต้องเป็นอะไรเมื่อฐานเป็นเท่านี้เนี่ย มัน ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเวลาใช้คำพูดมันก็จะยาวใช่ไหมฮะ ก็เลยตั้งชื่อว่าอย่างนั้นเรียกว่า logarithm ก็แล้วกัน นะครับ หน้าตากราฟ logarithm ก็จะตรงตาม วิถีแห่งการเป็น inverse ของ exponential ก็คือถ้า exponential ขึ้นแบบนี้ นะผมพลอตเป็นจุดๆแล้วกันนะ logarithm ก็จะอยู่อีกทางหนึ่งนะ ก็คือถูกสะท้อนด้วยเส้นทแยงมุมนี้นะเหมือนที่เราเคยเห็นมา ทีนี้ เราจะพยายามไม่เรียนบทเรียนต่างๆด้วยการ มองเฉพาะมุมมองทางคณิตศาสตร์เฉยๆนะครับ เราจะพยายาม บอกด้วยว่ามันคืออะไรเอาไปใช้ทำอะไร ทีนี้ลอการิทึมอยู่ตรงไหน ในโลกบ้างนะครับ ในชีวิตประจำวันหรืออะไรบ้างนะฮะ สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือลอการิทึมอยู่ในประสาทสัมผัสของเราครับ ถามว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ในหูอยู่ในตาหรือเปล่า คำตอบก็คือจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะ โดยเฉพาะหูกับตาเราเนี่ยมันมีสเกลของการรับรู้ความเข้มของพลังงาน อาจจะฟังดูคำยิ่งใหญ่ไปหน่อย เป็นสเกลแบบลอการิทึมเดี๋ยวจะพูดให้ง่ายขึ้นนะครับ มันแปลว่า ต้องขึ้นไปอีกหน้าหนึ่ง มันแปลว่า ถ้าเราเพิ่ม เสียงให้ดังขึ้นนะครับ เวลาสมมตินึกถึงสเกล volume เราอาจจะนึก ภาพ volume ที่เป็นปุ่มหมุนไม่ค่อยออกนะเดี๋ยวนี้ volume ที่อยู่ในโทรศัพท์คือเป็นกดปุ่ม กันหมดแล้ว สมมุติว่าเรามีระดับเสียงตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 แบบนี้สมมุติว่า1ถึง7นะครับ จาก 1 ไป 2 เนี่ย สเกลการเพิ่มจาก 1 ไป 2 เนี่ย สมมุติมันต้องเพิ่มพลังงานขึ้น 2 เท่า เช่น 1 อาจจะใช้พลังงาน 5 หน่วย volume 2 เนี่ย ต้องใช้พลังงาน 10 หน่วย จะเห็นว่ามัน 2 เท่าใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมต้องพูดอย่างนี้ จาก 5 สมมุติว่า 2 ใช้พลังงาน 10 หน่วย จากระดับที่ 2 ไประดับที่ 3 เนี่ย มันไม่ได้ใช้เพิ่มขึ้นอีก 5 นะครับ คือเราจะเห็นว่ามันเป็นลำดับเหมือนจะเป็นลำดับบวกขึ้นไปทีละ 5 ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่นะครับ ถ้าต้องการ volume level 3 เนี่ย มันต้องการ 20 คือมันต้องการอีก 2 เท่า จาก 3 ไป 4 มันต้องการ 40 ไม่ใช่ 25 นะครับ คือแทนที่ คือด้วยสามัญสำนึกของเราอาจจะรู้สึกว่าเวลา หมุน volume เนี่ย ลำโพงดังขึ้น จากเดิมที่เป็น 5 หน่วย อาจจะกลายเป็น 10 หน่วย แล้วก็มันก็น่าจะ 15 20 25 ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ครับ พลังงานที่มันต้องใช้ในการเพิ่มความดังขึ้นไป 1 ระดับเนี่ย มันโตเป็น exponential ดังนั้นถ้าเราพูดถึงสเกลพลังงาน ที่ค่อยๆเพิ่มอย่างเป็น linear ก็คือมองกลับกันว่า ถ้าเรามีอันนี้คือแกนพลังงานนะครับ ก็คือบอกว่าพลังงาน 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย 6 หน่วย แล้วคนเราจะได้ยินเสียงดังเท่าไหร่ คนเราจะได้ยินเสียงดังแบบนี้ครับ ถ้าพลังงานน้อยๆแล้วเพิ่มขึ้นช่วงแรกๆจะรู้สึกว่า พลังงานที่เพิ่มขึ้นก็ส่งผลให้เรารู้สึกว่ามันดังขึ้นพอสมควร แต่ยิ่งพลังงานมีปริมาณมากเท่าไหร่นะครับ เรายิ่งต้องการพลังงานอีกเยอะเลย เพื่อที่จะต้องการทำให้เสียงรู้สึกว่าดังขึ้นอีกหนึ่งระดับ นะครับ ก็คือจาก1จากตรงนี้สมมุติว่ามันสูง 1 หน่วยนะครับ ใช้พลังงานแค่นี้ แต่จาก 1 หน่วยไป 2 หน่วยเนี่ยต้องใช้พลังงานเท่านี้เนี่ย ถึงจะรู้สึกว่าดังขึ้นอีก 1 ระดับ ก็คือ เดลต้า y ที่เท่ากันเนี่ยใช้พลังงานเพิ่มขึ้นอีกบานเลย แล้วถ้าเกิดต้องการอีก1 volume เนี่ยคือไปถึงตรงนี้ เราต้องลากไปอีกยาวมากเลย เช่นต้องใช้พลังงานอีกเท่านี้เนี่ย ถึงจะเพิ่มความดังขึ้นไปอีก1ระดับที่คนเราจะรู้สึกว่ามันดังขึ้นเท่าที่เพิ่มมาเมื่อกี้นี้ โอเคไหมครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าหูคนเรานะครับหรือตาของคนเราไอการรับรู้สภาพการเปลี่ยนแปลงแสงก็เป็นเหมือนกัน ทั้งแสงและเสียงเนี่ยคนเรามีการรับรู้ด้วยสเกลที่เป็นกราฟชนิดเนี่ย คือเป็นกราฟลอการิทึม ช่วงแรกๆจะเพิ่มเร็วแล้วก็เพิ่มช้าไปเรื่อยๆเพิ่มช้าไปเรื่อยๆเพิ่มช้ามากๆไปเรื่อยๆ นะครับ ประมาณนี้ นี่คือลอการิทึมที่อยู่ในตัวเรา <laughs> มาตลอดนะครับ ดังนั้นหน่วยวัดอะไรสักอย่างหนึ่งหน่วยวัดอะไรก็ตามที่แปลงพลังงาน มาเป็นความดังเนี่ย ต้องใช้ลอการิทึมครับใช้ลอการิทึมเกือบทั้งนั้นเลย หน่วย ความดังเราจะใช้เดซิเบล เดซิเบลก็มีนิยามที่เป็นลอการิทึม เหมือนกันนะครับ ด้วยความเป็น inverse function นะครับไป bullet ต่อไป inverse function แปลว่า ถ้าเรามี x เท่ากับ a ยกกำลัง y มันจะมีความหมายเหมือนกับ y เท่ากับ log x ฐาน a a นี่เป็นค่าคงที่ดังนั้นเดี๋ยวเราทำเป็นไม่เห็นมันก่อนก็ได้ a เป็นตัวที่ทำหน้าที่เป็นฐานของการยกกำลังเสมอนะครับ ถ้า x เนี่ย ได้จากการเอา a ไปยกกำลัง y ฟังดีนะครับถ้า x ได้จากการเอา a ไปยกกำลัง y การถามว่า x เกิดจาก a ยกกำลังอะไร เราก็ต้องตอบว่า y โอเคไหมครับนั่นคือความหมายของการเขียนสิ่งต่างๆเรียงกันอยู่ในลอการิทึมแบบนี้ฟังอีกครั้งหนึ่ง y เป็นเลขชี้กำลัง a เป็นฐาน แล้วก็ x เป็นผลของการยกกำลัง เห็นไหมครับ y เป็นเลขชี้กำลัง x เป็นผลที่ได้จากการยกกำลัง เราเอาผลที่ได้จากการยกกำลัง ใส่กลับคืนเข้าไป โดยที่ ให้ข้อมูลว่าฐานเป็น a แล้วถามว่า a เนี่ยต้องยกกำลังเท่าไหร่ถึงจะได้ x y จะเป็นตัวบอกว่า a ต้องยกกำลังเท่าไหร่ ต้องกำลังเท่าไหร่ถึงจะได้ x ซึ่งการถามแบบนี้มันก็คือหน้าที่ของ ตัวเลขชี้กำลังที่อยู่อีกข้างหนึ่งนั่นเองนะครับ คือถ้าใครเข้าใจแล้วก็เข้าใจไป ถ้าใครยังไม่ค่อย get ความหมายของการเป็น inverse function ที่ตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นเลขชี้กำลังอีกตัวหนึ่งเป็นผลของการยกกำลังเนี่ย ก็คืออธิบายแบบนี้นะครับ y เป็นตัวบอกว่า a จะต้องยกกำลังอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ x ประมาณนั้นนะครับ ถัดมา สูตรอนุพันธ์นะครับ โอเคก่อนที่จะเป็นสูตรอนุพันธ์ มี story เล็กน้อยนะครับเมื่อกี้ผมเกริ่นเอาไว้จากเรื่อง exponential ว่า เวลาเราอ่าน ln x เนี่ยซึ่งเป็น logarithm ฐานที่นิยมที่สุดก็คือฐาน e เหมือนกับ exponential นะครับ แทนที่เราจะอ่าน ln ว่า ln <laughs> ครูมัธยมชอบอ่านแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็อาจจะ ผมคิดว่ามันไม่ได้มีมาตรฐานในการอ่านเท่าไหร่คือในเว็บบอร์ดต่างประเทศก็ยังมีคนถามอยู่เสมอว่าจริงๆต้องอ่านว่าอะไร ผมเดาว่า n น่าจะมาจากคำว่า natural เพราะว่าภาษาไทยแปลว่า log ธรรมชาติใช่ไหมฮะ logarithm ธรรมชาติ ก็คือ natural log ของ x ส่วนตัวผมถ้าจะอ่านเต็มผมจะอ่านว่า natural log ของ x แต่ถ้าจะต้องออกเสียงย่อๆเนี่ย ผมก็จะย่อว่า log เหมือนกัน คือไม่อ่านคำว่า natural เฉยๆไม่ได้อ่านว่า ln นะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็คิดว่าคนอื่นก็จะน่าจะให้เหตุผลแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่า เราเจอ ln บ่อยกว่า log ครับ ln เป็นฟังก์ชัน logarithm ที่เราพบบ่อย มากๆนะฮะในสมการฟิสิกส์หรือคณิตศาสตร์โมเดลต่างๆเนี่ย เราจะเจอ lnx บ่อยกว่า log ที่เป็น log มากๆเลยยกเว้นบางเรื่องเท่านั้นเช่นพวกความดังของเสียง ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าเป็น เดี๋ยวเราดูก็ได้นะครับในโจทย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ln ทั้งนั้นเลย ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า มันสวยครับ มันทำให้ สมการลงตัว <laughs> เดี๋ยวเราจะเจอสูตรอนุพันธ์ที่บอกว่าอนุพันธ์ของ log x ที่เป็น ln x เนี่ย เท่ากับเศษ1ส่วน x เฉยๆเลยไม่มีอะไรมาโปะข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างทั้งสิ้นได้1ส่วน x เท่านั้น นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น log ฐาน10เนี่ย log x ปกติเราจะหมายถึง log ฐาน10ใช่ไหมฮะ log ฐาน10จะต้องทำอะไรยุ่งยากมาโปะท้ายนิดหนึ่งคือต้องหารด้วย log a เพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นเมื่อ ln x มันถูกใช้มากกว่า แล้วก็คำว่า logarithm ก็เป็นชื่อของฟังก์ชัน ดังนั้นเวลาพูดว่า logarithm x เนี่ย โดย ถ้าว่ากันด้วยความนิยมแล้วมันก็ควรจะหมายถึงตัวที่นิยมใช้มากกว่า นะครับ ทีนี้ปัญหาคือทำไมเราถึงเรียนมาด้วยชื่อ log ที่เป็นฐาน 10 หรือทำไมไม่ใช้ log เป็น default ของ natural log ไปเลยนะครับซึ่งมันก็น่าจะสับสนน้อยกว่าใช่ไหม ผมคิดว่าโดยไอเดียของการสอน logarithm ไล่มาตามลำดับความยากเนี่ย logarithm ฐาน 10 เข้าใจง่ายกว่า เพราะว่าเราคุ้นกับ 10 กำลัง n ใช่ไหม10กำลัง n ก็จะมีค่าเป็น 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ซึ่งมันลงตัว ครับเป็นเลขที่คิดมือได้ เราก็เลยเรียน logarithm โดยปูพื้นฐานมาจาก logarithm ฐาน 10 เช่น log 10 ได้ 1 log 100 ได้ 2 log พันได้ 3 แบบนั้นนะครับ เราค่อยมาพัฒนาไอเดียกับเลขที่มันเป็นจำนวนอตรรกยะซึ่งคิดยาก ที่หลังนะครับ ดังนั้น log ฐาน e เนี่ย โดย ลำดับของการกำเนิดเกิดมาที่หลัง log ฐาน 10 แต่ว่าใช้มากกว่านิยมใช้มากกว่า ดังนั้นชื่อ logarithm ก็เลยถูกยกให้ ln x natural log แทนที่จะเป็น log ฐาน 10 นะครับ นี่คือเหตุผล ก็ถือว่าแอบข้ามมาพูดสูตรของ อนุพันธ์ logarithm กันไปแล้วนะครับ ตัวแรก คือตัวล่าง <laughs> ก็จะเป็น special case ของตัวบนนะครับ เอาถ้าเป็น log ฐาน e อนุพันธ์ของ ln x หรือ log x เนี่ย จะได้ 1 ส่วน x ตรงตัวไม่มีอะไรงอกมา ส่วนถ้าเป็น log ฐานอื่นๆนะครับ จริงๆ ตรงนี้เราพอจะแสดงได้นิดหนึ่งก็คือ ถ้าเป็น log ฐานอื่นๆเนี่ย เราอาจจะคุ้นเคย ไม่ใช่คุ้นเคย เราอาจจะพอจำได้บ้างนะครับว่า log สามารถเปลี่ยนฐานได้ เวลาเรามี log x ฐาน a เราสามารถเปลี่ยนให้เป็น log ฐานอื่น เช่น log ฐาน e 2 ตัว มาหารกันได้นะครับ เช่น log x ฐาน a เท่ากับ log ln x หารด้วย ln ของ a แบบนี้ทำได้ครับ ดังนั้นเมื่อจะหาอนุพันธ์นะฮะ มันก็คืออนุพันธ์ของ log x ที่เป็น natural log แล้วก็หารด้วย log a นะครับ แต่ว่า log a เนี่ยเป็นค่าคงที่ก็ดึงออกมาได้เป็น 1 ส่วน log a แล้วก็คูณกับ d by dx ของ log x ซึ่งก้อนเนี้ย อนุพันธ์ได้ 1 ส่วน x นะครับ ก็จะได้ 1 ส่วน x แล้วคูณกับ log a ก็จะเป็นสูตรทั้งอันบนนะฮะ คือเอาสูตรอันล่างมาใช้พิสูจน์อันบนนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยๆใช้ไปก็จะค่อยๆคุ้น นะครับเดี๋ยวจะมีประเด็นที่ค่อนข้างจะสับสนนิดนึง กับ exponential เพราะว่า exponential ก็จะต้องมี log a โผล่มาคูณด้วย แต่ exponential จะเป็นตัวคูณข้างบน ส่วน logarithm เนี่ยจะเป็นไอ้พจน์ที่เป็น log a จะเป็นตัวหารอยู่ข้างล่างนะครับ แรกๆเราอาจจะงง สับสนว่าอะไรต้องอยู่บนอะไรต้องอยู่ล่าง แต่เดี๋ยวใช้ไปก็จะคุ้น นะครับ